สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้เอ่อ เราจะมา ดูแนวทางหวยรัฐบาลกันนะคะ ยังซื้อลอตเตอรี่ทันก็ซื้อเนาะจ้ะ มาดูแนวทางหวยรัฐบาลกันตามสูตรนะคะ ตามสูตรนะเป็นแค่แนวทางนะคะ ออชอบส่วนตัวนะคะ ชอบก็จัดไปนะคะ วันที่ สิบหก ตุลานะคะ ชอบก็จัดไปเป็นแค่แนวทางตามคำนวณตามสูตรนะคะ เข้าหรือไม่เข้าดิฉันไม่รู้นะคะ ใครชอบก็จัดไปแล้วกันนะคะ เข้าหรือจะ เป็นแน่แค่แนวทางรัฐบาลนะคะ วันนี้เราจะมาดูเลขเอ่อ ดูเลข อันนี้คำนวณมาแล้วเนาะ อันนี้คำนวณมาแล้วเอาไปสองตัวนะคะสองตัวบนนะคะ มีหลักสิบ ของหนิงถ้าเป็นเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่งเนี่ย เลขวิ่งบนนะคะ เลขวิ่งบนแปด เก้านะคะงวดนี้แปดกับเก้านะคะ จะมาหลักไหนไม่รู้นะคะ แต่ส่วนมากเลขของหนิงจะเป็นเลขบนวิ่งบนจะออกบนมากกว่านะคะ อ่าอย่างงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วก็ เจ็ดกับแปดเนาะเจ็ดกับแปดก็ จะไปเข้าหลัก หลักร้อยนะคะแปดเข้าหลักร้อยนะคะ ใครใครชอบเลขวิ่งก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ ยังไม่หลุดเลย ใครชอบเลขวิ่งก็จัดไปนะคะ อ่ะคำนวณตามสูตรนะคะ สูตรเป็นแค่เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ มีทุกสูตรมีหลายสูตรเยอะแยะมากมายนะคะ วิเคราะห์พินิจพิจารณาออกมาแล้วนะคะ อ่ะวินิจพินิจวิเคราะห์ออกมาแล้วเนาะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งนะนี่เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามได้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคนที่ดวงดีเนาะก็คนที่มีโชคมีอันนี้ก็จัดไปนะคะ ใครมีโชคมี จัดไป ถ้าหลักสิบนะ ถ้าหลักสิบหนึ่ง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 เอ่อแอดชอบที่ นะคะ ถ้าให้เด่นสุดเนี่ยถ้าเด่นสุดจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ เด่นสุดหนึ่งค่ะบอกได้เลยนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็หลักหน่วยเด่นสุดจะอยู่ที่ห้านะคะ ให้รองไว้ค่ะ รองไว้ที่สี่นะคะ หลักสิบรองไว้ที่สี่และหกนะคะ รองไว้ที่สี่และหก แต่ถ้าชอบส่วนตัวเลยจริงๆ จะเป็นที่ เอ่อ หนึ่งนะคะ เด่นสุดเด่นสุดจะเป็นเลขห้านะคะ เด่นสุดเป็นเลขห้าชอบส่วนตัวนะคะ อ่ารองลงมาจะเป็นเก้านะคะเก้า รองไว้ค่ะ รองไว้ที่หก นะคะ ลงไว้ที่หก กันสามกับเจ็ดนะคะ ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ถ้าเป็นไปตามสูตรแนวทางนะคะ เป็นไปตามสูตรเนาะ อ่ะ อันนี้กันไว้ที่ตัวนี้กันไว้ที่ แปดนะคะ กันไว้ที่แปด กันไว้ที่แปดกับสองนะคะ กันไว้ที่แปดกับสองเนาะจ้ะ แต่เด่นสุดจะเป็น หนึ่งนะคะ เด่นสุดจะเป็นหนึ่งและห้านะคะ จะเป็นหนึ่งหลักเอ่อจะเป็นหนึ่งหลักสิบบนนะคะ บนนะคะ ตัวนี้นะคะ บนนะคะ บนนะคะ อ่า ถ้านะคะ ถ้างวดนี้มาแปดกับเก้าคู่กันเนี่ย นะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ย ความน่าจะเป็นนะ ถ้าเป็นสามตัวนะคะ ชอบตัวนี้ค่ะ เจ็ด แปด เก้า และแปด เจ็ด เก้า นะคะ ถ้าถ้ามาคู่กันนะ ถ้ามาคู่กันนะคะ ถ้ามาคู่กันเนาะ ถ้ามาคู่กันนะคะ ถ้าจับ เนี่ยหนึ่งห้านี่คือเด่นสุดนะคะหนึ่งห้าเด่นสุดเลยนะคะ งวดนี้ประจำ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้คำนวณไปตามสูตรนะคะ และเป็นแค่เป็นแค่แนวทางนะคะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะคะ อ่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ อันนี้คือชอบส่วนตัวคำนวณตามสูตรนะคะ คือแบบ หลายหลายสูตรมารวมกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็ชอบมาตั้งแต่เลขที่เจ้าดังๆที่ยังไม่ออกเลยค่ะ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ในช่อง YouTube เจหนึ่งปะปาก YouTube เลยนะคะ YouTube นะคะ เจหนึ่งปะปาก Channel นะคะ อ่ะ ทีนี้ลองลงมานะคะ ลองลงมาจะเป็นหนึ่งเก้าค่ะ จะเป็นหนึ่งเก้าอันนี้ก็จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ โดยส่วนตัวจัดไว้แล้วนะคะ อ่ะ ใครชอบนะจะชอบเหมือนกันไหมนะคะ จะเก้าจะมาไหมเลขวิ่งจะเข้าไหมงวดนี้นะคะ เลขวิ่งจะเข้าไหมนะคะ เนาะ แต่คิดว่า ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะมาที่เก้า อีกสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะมาคู่นะคะ น่าจะมาคู่เนาะ น่าจะมาคู่เลยค่ะ เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะ เนาะ ค่ะ ใช่ แต่เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนฝันนะ ฝันเอ่อ ฝันเลขออกหนึ่งหกสามนะคะ ฝันเลขออกหนึ่งหกสามเนาะ จ้ะ ฝันนี่แหละ ฝันเฉยๆนะคะ <laughs> จะออกหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ฝันสองวันนั้นออกหน่อยหมดเลยนะคะ แต่ก็ลงไว้ให้แต่เจ้าตัวแบบ ไม่ค่อยซื้อหน่อยเท่าไหร่ค่ะ เนาะ ถ้าใครชอบก็จัดไปเนาะ เผื่อออกเนาะ หกสาม หนึ่งหกสามนะ นอยวันนี้นะคะ นอยวันนี้นะคะ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปเด็ดๆเลขเด็ดเลขดังนะคะ งวดที่แล้วเข้าไปเต็มเต็มห้าเก้าจ้ะ เข้าไปเต็มเต็มห้าเก้าถ้าเลขล่างน่ะน่าจะเป็น แปดเก้าเก้าแปดนะคะงวดนี้นะคะ กันไว้ที่แปดหกหกแปดนะคะ กันไว้ที่แปดหกหกแปดเด้อเผื่อมันออกนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เด่น เด่นอีกหนึ่งตัวนะคะ เนี่ย เด่นอีกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้นะคะ ให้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 แบบ เอ่อสี่ห้านะคะ สี่ห้า และ สี่ เก้าค่ะ ชอบส่วนตัวเลยชอบมากนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมนะคะ เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไปจัดนะคะ ไปจัดฟ้าลงให้ตั้งนานแล้วนะคะอ่ามามามา มาทวนกันให้อีกทีหนึ่งนะคะ มาทวนกันให้อีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าลงไป แล้วนะคะอ่าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเนาะ จ้ะเนี่ยเข้าทุกงวดนะคะ บอกได้เลยว่าเข้าทุกงวดเลขวิ่งเนี่ยเข้าทุกงวดไม่พลาด ใครวิ่งใครรูดได้หมดเลยค่ะ ใครวิ่งนะคะ ถ้าถ้าเป็นหลักร้อยนี่ก็ ไม่เข้านะคะ ถ้าเป็นหลักร้อยถ้าถ้าวิ่งอะได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเลขวิ่งอะเข้าอยู่แล้วค่ะ เลขวิ่งเข้าอยู่แล้ว ถ้าสำหรับใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งเข้าอยู่แล้วนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ อันนี้คำนวณไปตามสูตรนะคะ สูตรมี เป็นร้อยเป็นพันสูตรนะคะ สูตร ค่ะ แล้วก็จับตัวนั้นตัวนี้มาใส่มั่งเลขกำลังวงกำลังวันวินิจพิเคราะห์พิจารณาออกมาแล้วนะคะ ใครชอบก็จัดไปเลยเนาะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะคะ เนาะอ่า ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วจะมามโนเอานะคะ ไม่ใช่นะคะ จ้ะถ้ามโนเอาได้แบบออกแล้วหนูโอ้โหโคตรดีเลย <laughs> แต่โคตรดีนะคะ ดีมากเลยนะคะ จะดีมากเลยนะคะ อ่ะสิบแถวแนวทางรัฐบาลนะคะ แนวทางรัฐบาลค่ะ แนวทางรัฐบาลนะคะ สิบหกตุลานะคะ สิบหกตุลาหกสามนะคะ วิ่งบนย้ำกันอีกทีนะคะ เลขวิ่งแปดกับเก้านะคะ เลขวิ่งแปดกับเก้านะคะ เด่นสุดหลักหน่วยเนาะเด่นสุดหลักหน่วย ให้ที่ห้า และเด่นสุดหลักสิบให้ที่ หนึ่งค่ะ อ่ะลองลองสี่หลักสิบนะคะ อ่าลองสี่หลักสิบ ลองเก้าหลักหน่วย นะคะ อ่ากัน กัน กันหกแปดสอง หกสามเจ็ดถ้าสามเนี่ยให้คือตัดออกไปเลยนะสามน่าจะน่าสามน่าจะไปแล้วนะคะ สามน่าจะไปแล้วอาจจะลงล่างก็ได้นะคะ ถ้าเลขล่างเนี่ย เลขล่างนี่จะชอบอยู่ที่ เลขล่างจะชอบอยู่ที่สองสามค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก และแปดเก้าค่ะ เด่นนะคะ ไม่รู้ค่ะเด่นคือแบบชอบนะคะชอบ ตามสูตรนะคะตามสูตร ตามสูตรมีหลายๆสูตรรวมกันหลายๆอาจารย์จับวิเคราะห์พินิจพิจารณา นะคะกดรับ กดติดตามไว้นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะจะออกตัวไหนไม่รู้นะคะไม่รู้นะคะ พิจารณานะคะใครชอบก็จัดไปเนาะเผื่อใครดวงดีนะคะจับตัวนั้นไปจับตัวนี้ใครมี แนวทางดีๆก็ จับใส่กันก็ได้นะคะแล้วแต่ดวงเนาะ อ่าที่เห็นอยู่นี้อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้เนาะอืมอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ฝันไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเนาะ จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้าติดตามได้ในช่องของ YouTube นะคะ YouTube เจหนิงปาปาก Channel นะคะเจหนิงปาปาก Channel นะคะ ฝากด้วยนะคะ คิดว่าหนึ่งห้าเนี่ยกับหนึ่งเก้าเนี่ย น่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะชอบส่วนตัว คิดว่านะ ต้องมาค่ะต้องมาเนาะ อันนี้ให้สองตัวนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกสามตัวตรงๆนะคะสองตัวตรงๆเอาจัดไปก่อนทั้งบนและล่างเลยนะคะ จัดไปก่อนทั้งบนและล่างเลยนะคะกันไว้ที่นะคะถ้าเลขล่างกันไว้ที่ แปดหกนะคะ แปดหกนะคะกันไว้เนาะตัวนี้เป็นเผื่อสลับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน สลับไว้ กันไว้นะคะตัวนี้เป็นตัวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกันแปดหกเนาะแต่ว่าก็น่าจะเป็นเลขดังอยู่เลยนะแต่ก็ว่าน่าจะเป็นเลขดังเนาะ อืม ถ้ามาด้วยกันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะคะตัวนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เหมือนกันเนาะอ่ะและอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะ ชอบส่วนตัวบอกได้เลยว่าชอบตัวนี้ก็ชอบนะ เนี่ยค่ะ ชอบส่วนตัว บอกเลยว่า เป็นเลขที่ชอบนะ ชอบส่วนตัวเลยแหละแต่ว่า แปดเก้าหาหาลอตเตอรี่ยากแล้วนะคะ หาลอตเตอรี่ยากมากเลยค่ะ ชอบส่วนตัวนะคะ แนวทางรัฐบาลเป็นแค่แนวทางรัฐบาลนะคะ ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะ จัดเลยค่ะ ใครชอบนะคะ เลือกเอาที่ชอบนะคะ เลือกเอาที่ชอบ หลักหน่วยหลักสิบไปจับเอาเองได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เด่นๆให้ฟันให้คือหนึ่งกับห้านะคะ หนึ่ง ห้าเนี่ยน่าจะมาแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนตัวนะคะ รองลงมาจะเป็น สี่ เก้า และ สี่ หก นะคะ อ่ะ กันไว้ที่ สี่ เจ็ด นะคะ กันไว้ที่ สี่ เจ็ด นะคะ กันไว้ที่ สี่ เจ็ด ค่ะ สี่ หก สี่ เจ็ด กันไว้นะคะ สามเหรอ สาม สาม ถ้าจะเป็นหลักร้อยก็จะเป็น สาม หก เจ็ด นะ เนาะ สาม หก เจ็ด นะคะ ไปแล้วค่ะจ้า ไปแล้วค่ะ